สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ 2 พฤษภาคม 2568 ใกล้ๆ1 ทุ่มนำข่าวที่พี่น้องอสมอยากรู้ที่สุดวันนี้มาเล่าให้ฟังครับ เราคิดว่า ข่าวที่พี่น้องอสมอยากรู้ที่สุดณวันนี้คือเรื่องนี้ครับ เอาฟังก่อนครับ แล้วท้ายคลิปท่านคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังด้วยครับว่า ไอ้เรื่องที่ท่านอยากรู้ที่สุดใช่เรื่องนี้หรือเปล่านะหนึ่งครับ เรื่องที่พี่น้องอสมอยากรู้ที่สุดก็คือ ค่าป่วยการ 2,000 บาทรับวันที่เท่าไหร่ครับ ฟังครับ ค่าป่วยการอสมของเดือนเมษายนที่พี่น้องอสมปฏิบัติงานไปแล้ว และส่งรายงานอสม1ไปแล้วนะครับ จะได้รับวันที่ 15 พฤษภาคม 2568 นะครับ 15 พฤษภาคม 2568 2,000 บาทโอนเข้าบัญชีธกสครับเอาเรื่องที่ 1 แจ้งแล้วนะครับ เรื่องที่พี่น้องอสมอยากรู้ที่สุดครับ เรื่องที่ 2 ใครเป็นสมาชิกชกสอสมจะโดนหักเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นคู่สมรสอสมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่สมัครเป็นสมาชิกชกสอสมหรือตัวอสมเองที่สมัครเป็นสมาชิกชกสอสมจะโดนหักเท่าไหร่ ฟังครับ ใครที่เป็นสมาชิกสมบูรณ์แล้วและคุ้มครองแล้วนะครับ วันที่ 15 พฤษภาคมนะครับ จะโดนหัก 397.80 บาทครับ 397 บาท 80 สตางค์ครับ หักวันที่ 15 พฤษภาคมนะครับ เพื่อไปช่วยสมาชิกเสียชีวิต 1,020 รายครับ อันนี้คนที่เป็นสมาชิก ที่คุ้มครองแล้วนะครับ จะโดนหัก 397.80 บาท ช่วยผู้เสียชีวิต 1,020 ราย ใครไม่ค้างจ่ายเดือนก่อน หักเท่านี้ ใครค้างจ่ายเดือนก่อนหักของเดือนก่อนๆที่เราค้างย้อนหลังด้วยนะครับ ก็จะโดนหักมากกว่า 397.80 ค้างหลายเดือนก็หักหลายยอดนะครับ อันนี้แจ้งให้ทราบนะครับ นี่คือสิ่งที่พี่น้องอยากรู้ที่สุดครับ ทีนี้สำหรับสมาชิกใหม่ครับ พี่น้องอสมที่สมัครเป็นสมาชิกโดยส่งใบสมัคร ถึงสมาคมในช่วงวันที่ 28 มีนาคม 68 จนถึงไม่เกิน 27 เมษายน 68 ใบสมัครพี่น้องอสมถึงสมาคมในช่วงนี้นะครับ วันที่ 15 พฤษภาคม เขาจะหักเพียง 125 บาทนะครับ เพราะว่าเขายังไม่คุ้มครองเรานะครับ เขาจะหักค่าสมัคร 100 บาท และค่าบำรุงรายปีของปี 68 25 บาท รวมหัก 125 บาท ต้องพ้นจากวันที่ 2 พฤษภาไป 30 วันก่อน เขาจึงจะคุ้มครองเรานะครับ เดือนหน้าจึงจะหักช่วยเพื่อน เดือนนี้ไม่โดนหัก 397.80 เพราะยังเป็นสมาชิกใหม่ และเพิ่งรับรองเป็นสมาชิก 2 พฤษภาคม 68 ยังไม่คุ้มครอง ต้องผ่าน 2 เงื่อนไขก่อนก็คือวันที่ 15 หักได้ 125 บาทก่อนนะครับ แล้วก็พ้น 30 วันนับจาก 2 พฤษภาไป จึงจะเริ่มคุ้มครองเดือนมิถุนายนจึงจะหักช่วยเพื่อน อันนี้ในกรณีอสมที่สมัครใหม่นะครับ ส่วนคู่สมรสอสมที่สมัครใหม่ครับ คู่สมรสอสมส่งใบสมัคร ถึงสมาคม ในเดือนเมษายนส่งใบสมัครถึงสมาคมไม่เกิน 27 เมษายน 68 นะครับ เขารับรองเป็นสมาชิก 2 พฤษภาคม 68 แต่ว่าเป็นสมาชิกยังไม่สมบูรณ์นะครับ วันที่ 15 พฤษภาคมคู่สมรสอสมกลุ่มนี้จะโดนหักค่าสมัคร 100 บาทนะครับ ส่วนการคุ้มครองต้องรอ 6 เดือนครับนับจากวันที่ 2 พฤษภาคมไป ผ่านพ้นไป 6 เดือน 30 ตุลาคม 68 จึงจะเริ่มคุ้มครองนะ เดือนพฤศจิกายนจึงจะหักเงินช่วยเพื่อนนะครับกลุ่มคู่สมรสที่สมัครใหม่นะครับ ส่วนใครส่งใบสมัครถึงสมาคม 28 เมษายนเป็นต้นไปเอาไปเข้าที่ประชุมเดือนหน้าเป็นรับสมัครจะรับรองเป็นสมาชิกเดือนหน้าก็จะหักเดือนหน้า100แล้วก็ การยืดความคุ้มครองก็จะไปโน่นแหละครับ เดือนพฤศจิกายนจึงจะเริ่มคุ้มครองนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เอาละครับสรุปอสมรับค่าบริการ 2,000 บาท 15 พฤษภาคม 2568 หักชกสอสม 397.80 ช่วยสมาชิก 1,020 รายนะครับ เสียชีวิตนะครับ รายละเอียดอื่นๆเกี่ยวกับสมาคมนะครับ จะนำมาแจ้งอีกภายหลังแบบละเอียดถี่ยิบเช่นมีสมาชิกปัจจุบันเท่าไหร่ นะครับทายาทจะได้กี่แสนหลังจากหักแล้ว โอนให้กับทายาทผู้เสียชีวิตทำนองนี้นะครับรายชื่อสมาชิกเสียชีวิตก็จะนำมาให้ดูในคลิปต่อๆไปครับคลิปนี้แจ้งให้ทราบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ